สวัสดีค่ะเด็กๆ เมื่อวานเป็นวันหยุดใช่ไหมคะ วันนี้เป็นวันศุกร์ก็กลับมาพบกับครูเฟิร์น ไหนเด็กๆคะได้บอกรักคุณพ่อคุณแม่หรือเปล่าเมื่อวาน โอ้โห เก่งมากๆเลยนะคะ สามารถส่งภาพมาให้ครูเฟิร์นดูได้นะคะเด็กๆ อ่ะสำหรับวันนี้นะคะเด็กๆเราจะมาพูดถึงอาชีพในครอบครัวนะคะ อาชีพในครอบครัวของแต่ละครอบครัวก็จะมีหน้าที่ที่แตกต่างกันไปใช่ไหมคะ แต่ก่อนอื่นวันนี้ครูเฟิร์นมีคำคล้องจองมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ มาท่องตามครูเฟิร์นนะคะ หนูยังเป็นเด็ก ตัวเล็กแรงน้อย แต่หนูก็คอย ดูแลพ่อแม่ ท่านทำสิ่งใด หนูไม่รีรอ หนูหวังเพียงขอ ตอบแทนพระคุณ พับผ้าล้างจาน กวาดบ้านปัดฝุ่น ขยันเรียนเขียนอ่าน เบิกบานใจเอ่ย เป็นยังไงกันบ้างคะ คำคล้องจองวันนี้ที่ครูเฟิร์นนำมาฝากนะคะ เด็กๆก็สามารถฝึกท่องกันได้นะคะ อ่า อาชีพในครอบครัวใช่ไหมคะ ก็คืองานที่ผู้ใหญ่นะคะ หรือคนของในบ้านเด็กๆต้องออกไปทำนะคะ เพื่อหารายได้นะคะ มาเลี้ยงดูครอบครัวนะคะ ซึ่งอาชีพของแต่ละคนเนี่ยก็จะไม่เหมือนกัน วันนี้ครูเฟิร์นก็ยกตัวอย่างบางอาชีพนะคะ มาให้เด็กๆดูด้วยนะคะ อ่ะ ภาพแรกนะคะเด็กๆ อันนี้ก็คือพนักงานบริษัททั่วไปใช่ไหมคะ คุณพ่อคุณแม่บางท่านก็อาจจะเป็นพนักงานบริษัทใช่ไหมคะ อ่า ต่อมา อาชีพอะไรคะเด็กๆ อันนี้คืออะไรคะ ตำรวจนั่นเอง มีทั้งตำรวจหญิง ตำรวจชายใช่ไหมคะ คอยจับผู้ร้ายนั่นเองนะคะ เด็กๆเป็นอาชีพที่มีเกียรติเหมือนกัน ต่อมาค่ะ ทหารใช่ไหมคะ ทหารมีทั้งทหารหญิง ทหารชายนะคะ มีทหารหลายประเภทเลย ทหารบก ทหารอากาศ ทหารเรือใช่ไหมคะ เด็กๆ เด็กๆส่วนมากก็จะชอบอาชีพนี้เหมือนกันนะคะ ต่อมาเลย อาชีพนี้อะไรคะ อาชีพเหมือนครูเฟิร์นเลย นั่นก็คือคุณครูนั่นเองใช่ไหมคะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ บางคนก็เป็นคุณครูนะคะ ต่อมาค่ะเด็กๆ อันนี้คืออาชีพ ค้าขายหรือพ่อค้าแม่ค้านั่นเองนะคะ บางคนก็จะค้าขายออนไลน์อยู่ที่บ้าน บางคนก็จะค้าขายด้านนอกใช่ไหมคะ ตามตลาดนัดทั่วไปขายอะไรก็ได้นะคะ ก็เป็นสร้างอาชีพได้เช่นกัน และอาชีพที่ครูเฟิร์นเอามาอีกอาชีพหนึ่งก็คือวิศวกรนั่นเองนะคะอ่าวิศวกรนี้ก็มีความสำคัญมากเด็กๆชอบมากเลยนะคะ วิศวกรนี่มีหลายแบบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิศวกรสร้างตึกสร้างสะพานใช่ไหมคะ เด็กๆก็จะชอบกันเยอะแยะเลย เป็นยังไงกันบ้างคะ ที่ครูเฟิร์นนำมาฝากเด็กๆ เด็กๆพอจะรู้จักอาชีพอะไรกันอีกบ้างนะคะ หรือที่บ้านนะคะ ครอบครัวของเด็กๆนะคะ มีใครทำอาชีพอะไรที่แตกต่างจากที่ครูเฟิร์นนำมาให้ดู ก็สามารถส่งภาพมาให้ครูเฟิร์นดูได้เลยนะคะ ตอนนี้ก็ถึงเวลานิทานสนุกๆแล้วค่ะ ไปฟังกันเลยค่ะเด็กๆ นิทานเรื่อง จอร์จน้อยไม่อยากโต คุกคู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 เวลาหนึ่งทุ่ม จอร์จน้อยได้เวลาเก็บของเล่นแล้วจ้า จอร์จน้อยเก็บของเล่นลงในกล่องของเล่น ดื่มนมนะจ๊ะ จะได้โตไวๆและแข็งแรง คุณแม่พูด คุณพ่อครับ ผมไม่อยากโต อืม รู้ไหมว่าตอนพ่อเด็กๆ พ่อฝันอยากจะเป็นอะไร คุณพ่ออยากเป็นอะไรเอ่ย อ่า เด็กๆดูสิคะ มีจดหมาย มีตู้ไปรษณีย์ มีจักรยานยนต์ และมีสแตมป์ อ่า เด็กๆคิดว่าเป็นอะไรคะ ใช่แล้ว บุรุษไปรษณีย์นั่นเอง แล้วคุณแม่เคยฝันอยากเป็นอะไรเอ่ย ดูสิคะเด็กๆ มีเสื้อคลุมยาวนะคะ หรือว่าเสื้อกราวยา ผ้าปิดจมูกและปาก เครื่องตรวจฟัน คืออะไรคะ อ่า คุณหมอนั่นเอง ใช่ไหมคะ คุณพ่อคุณแม่ครับ แล้วทำไมคุณพ่อไม่ได้เป็นบุรุษไปรษณีย์ แล้วคุณแม่ไม่ได้เป็นคุณหมอล่ะครับ ก็เพราะว่าเราไม่สาสามารถรู้ว่าอนาคตจะออกมาเป็นอย่างไร คุณพ่อทำอาชีพอะไรเอ่ย อ้าว เด็กๆดูสิคะ มีข้อสอบตัวเลขด้วย มีพยัญชนะนะคะ A B C กขค มีกระดานดำ มีตัวเลข เด็กๆว่าอาชีพอะไรคะ คุณพ่อเป็นคุณครู หรือว่า teacher นั่นเองใช่ไหมคะ คุณแม่ทำอาชีพอะไรเอ่ย มีต้นไม้ มีปุ๋ย มีพลั่ว และมีกระถางดอกไม้ เด็กๆคิดว่าคุณแม่ทำอาชีพอะไรคะ คุณแม่เป็นนักทำสวนนั่นเอง ยังไงผมก็ยังไม่อยากโต จอร์จน้อยพูด แต่จอร์จน้อยวิ่งไปคว้าชุดยอดมนุษย์มาใส่ บางทีผมอาจอยากเป็นยอดมนุษย์ เอาล่ะ ยอดมนุษย์ตัวจิ๋วจะต้องทำอะไรก่อนเข้านอนจ๊ะ คุณแม่ถาม แปรงฟันครับ โอ้โห จอร์จเก่งมาก แปรงฟันเองได้ ราตรีสวัสดิ์จ้ะลูกรัก คืนนี้จอร์จน้อยฝันถึงอะไรเอ่ย มีจรวด มีชุดอวกาศ มีพระจันทร์ มีถังออกซิเจน เด็กๆคิดว่าอุปกรณ์พวกนี้หรือสิ่งของเหล่านี้จะเกี่ยวกับอาชีพอะไรคะ อ่า นักบินอวกาศ จบแล้วค่ะเด็กๆ